เห็น หนึ่งจุดเก้า ห้าวใส่เลยนะน้องนะ เออ วันนี้นะคะอยู่กับ ออนิว ปี สองพันยี่สิบ นะจ๊ะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ น้องเอิญจัดโปรนะคะ ฟรีดาวน์เอาไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียว แต่ไปป้ายแดงต้องใช้เงินดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ แล้วก็คันนี้จัดโปรให้ สิบสอง เดือนแรกนะคะ ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ หลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญา เก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นพอเนาะ ไปเดี๋ยวดูรถกันเลย คันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์ อ่ะ แล้วก็กระจังหน้าตัว S จะเป็นธรรมดาแบบนี้เนาะ แต่ว่าโลโก้เขาจะเป็นโครเมียมนะคะ ตาไฟใส่กิฟต์นะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าคันนี้เป็นรถใช้งานเนาะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจัดการให้เรียบร้อยหมดเลยนะคะ ก่อนส่งเนาะ ได้เป็นล้อกระทะมาไม่ชอบเปลี่ยนให้เหมือนเดิมนะคะ ที อี สามเจ็ด ซี อี แปด อาร์ อี สามศูนย์ ครับผม แคปเปิดได้ค่ะ คันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นเนาะ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กจ้ะ เป็นวิทยุเกียร์หกสปีดครับผม กระจกปรับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย เม็ดอาร์คสวยๆ เออ น็อตซอกนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดมาเลย แล้วก็คันนี้บล็อกแม่แรงอยู่ครบหมดเลยนะจ๊ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากซื้ออยากจับอยากจองเนาะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบนด้านล่างนะคะ ทักมาโทรมาก็ได้นะคะ ต่างจังหวัดไม่ต้องมา บริการทำสัญญาถึงที่ ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้าน รับรถแน่นอน แก้ว